งานวันนี้ครับผมลูกค้าก็ ทำมาหลายปีนะครับผมทั้งแผงหน้าแล้วแขนสองข้างนะ นี่ก็หายไปแบบเกือบปีเหมือนกันนะครับ น่าจะปีหนึ่งแล้วแหละที่เดินเส้นไว้อะ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำแถว background กันก่อนนะครับผม เพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยมีเวลามา ไปเที่ยว <laughs> เดี๋ยวทำ background ให้มันเป็นรูปเป็นร่างหน่อยนะครับผม <coughs> เพราะว่าถ้าเกิดเราลงสีไปอะพวก background มันก็จะมีแต่เส้นล้วนๆอย่างนี้นะแต่ว่ามี background เต็มแขนมันก็ยังดูดีกว่าถึงจะลงสีไม่เสร็จ ชุดนี้ก็สี่ห้าปีแน่นอนนานมากนะครับผมอันนี้ก็เป็น รอบน่าจะ ล่าสุดก็ประมาณสักสองปีได้เนี่ยผมก็ฝากไว้ด้วยนะผมคนที่ผิวคล้ำนะผมก็สีก็จะได้ประมาณนี้นะผมมาดูกันครับผมวันนี้เราทำ background ข้างหนึ่งให้สมบูรณ์กันนะครับนี่ครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลย เฉดสีเทานะครับผมของ Intense นะครับผมอันนี้เป็น Triple Black สามเฉดเท่านี้นะครับแล้วก็จะมีเฉดทำเงาอันนี้ผมก็จะผสมแบบว่า ฝาแรกสามหยดฝาที่สองหกหยดสิบสองหยดแล้วก็หมึกครึ่งฝานะผมแล้วก็น้ำเกลือเต็มฝานะครับใช้จริงนะผมขายจริง อันนี้เอาขวดแบ่งขายมาใช้เลยนะผมเพราะว่า ขวดหนึ่งออนตอนนี้มันหมดนะครับ ต้องเอา ที่ขาย มาใช้นะครับ สั่งซื้อได้ครับผมราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ส่วน ที บี เค นะครับผม สิบห้าซีซี นี่ก็อยู่ราคาก็ตามนี้นะครับ Silver Blue Silver ก็ราคาตามนี้ครับ เครื่องที่เราใช้วันนี้ครับผมก็เป็นตัวนี้นะครับผมลายทหารนะครับผม ตัวนี้ผมเปิดใช้แล้วแหละอันนี้ใช้บ้างแล้ว สองสาม รอบแล้ว ก็จะมีแบตไร้สายให้สองตัวแบบนี้นะครับผม ตัวเดิมก็คือจะเสียบสาย อาร์ ซี เอ ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น สายชาร์จแล้วก็ O-ring บางส่วน O-ring ที่เขาแถมมาเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้แกะเปลี่ยนเองนะผมก็ ลองถามดูว่าที่ไหนเขารับซ่อมเครื่องบ้างนะผมเพราะว่าถ้าแกะเปลี่ยนเองก็อาจจะมีปัญหาได้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็น O-ring ด้านในตรงไหนบ้างนะผมแต่คงใช้ได้เป็นปีปีกว่าหลายปีนะผมก็จะมีปัญหาก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแกะมันหรอกนะครับ วันนี้เราก็ใช้เป็นแบตไร้สายนะครับผม นะเราก็เอาแบตไร้สายมาเสียบ ง่ายๆอย่างนี้นะครับผมมาเริ่มกันเลย
หมดแล้วเหรออยากฟังเสียงเขาอีกอ่ะ หมดแล้วเหรอหนูอยากฟังเสียงอีกอ่ะทำไมจบเร็วจัง หนูยังนึกไม่ออกเลยอ่ะ คุณภาพดีค่ะร้องดีค่ะ ตอนนี้ผมทรงอะไร เขาแบบร่างไฟด้วยช่วงนึงแล้วเขาก็ตอนนี้ก็เหมือนทรงทรงสามารถอัลบั้มอัลบั้ม ใช่ค่ะ ตอบเลยครับลาพันเซล ชอบบ้านหนูตอนนี้หนูเห็นในไอจีเขาเขา โอ๊ยหมดอีกแล้วหนูอยากช่วยอ่ะ ได้เหรอ เกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวช่องนี้ครับผมเราจะใช้เป็นเฉดเทาเข้มกับเทาอ่อนนะไม่ใช้ดำนะครับผม
อันนี้เส้นพี่เหรอ
ใช่
นานแล้ว
อืมก็ที่นี่นะ
อะไร
ใส่เทาอ่อนเอ้ยเทาเข้มแค่ไม่เยอะนะผมเราจะให้เน้นแบบ แบบว่าบานนี้มันจะเป็นพัดอ่อนๆหน่อยครับ แก้ให้มีแบบว่าโคนเข้มนิดหน่อย
ดูเลยก็ได้นะ
ยิงกล้องได้
อืม
อืม
มา
อาจจะเป็นไปได้พี่ ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ผมจำได้ว่ามันไม่ดี กี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องจ่ายนะครับพี่
บอกว่าผมสักทีห้าชั่วโมงหกชั่วโมง มีตัวไหนเอาอยู่บอกไม่อยู่อะ
You know, you know what I'm saying?
Yeah.
It's really easy. It's really easy if you think about it.
Yeah. Ay, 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 ay. Candy store, sweet like sugar. Down south, shawty, ooh, she a looker. Ay, from the dirty, dirty, uh, let us crooked. Uh, it's a bag, better book it. Uh, see the pigs, better book it. Uh, I ain't looking stupid on the late night, no. I used to get grinded, now I take flight, whoa. Sharks in the water like a great white. Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank.
It's really easy if you think about it.
Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank. Sweet like Zack and Cody, holy moly. I been had the ranch, now I need the rollie. Uh, been dressing, been impressive. Put up on that, she look rich, just a fake, I can see through. She pull up in that top, that's a see through. Hit it once again, that's a sequel. I don't want no friends, I want see notes. I was pre-vote. Candy paint, what you think? Take it to the bank.
Pulling rank, pouring drink, filling up the tank. Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank. You wanna ball with me? Ball with me. No, I got my dogs with me, dogs with me. No, the money calling me, calling me. No, the money calling me, calling me. No, you wanna ball with me, ball with me. No, I got my dogs with me, dogs with me. No, the money calling me, calling me. No, the money calling me, calling me. Just like candy, candy paint, what you think?
It's so easy if you really think about it.
Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank. Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank.
Ay, ay,
Candy store, sweet like sugar. Down south, shawty, she a looker. From the dirty, dirty, know you heard me though. No, it's too expensive, I prefer it though. I can't fall back, I attack for no reason. I mix the light with the jack and the Riesling. I get excited when lights is ignited, and I just invited the baddies to see me like candy. Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank. Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank.